พ่อแม่พี่น้องผู้ใดนะครับ ที่คิดฮอดบ้านนะครับคิดฮอดบ้านเฮากะถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมในเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย นะครับ เพื่อจะได้มาหาสิ่งสวยๆงามๆมาฝากแบบนี้ก็ บ่มีเวลาพอปานใดนะครับ
Okay. Yeah.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงในการดำเนินชีวิตของชาวบ้านกลาง อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสมในด้านพฤติกรรมและอารมณ์ ควรใช้พิจารณญาณในการรับชม เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านกลางและชาวบ้านใกล้เคียงและกับลูกผู้ทุกคนที่ได้รับชมอยู่ตอนนี้นะครับกลับมาพบกับผมคือเก่า นะครับ กับมิสเตอร์พีเคกับรายการฮักบ้านเกิดนะครับ บางคนอาจจะถามว่าเอ้ามื้อนี้คือมาเดียวนะครับมื้อนี้นะครับ ผมได้ออกมาพื้นที่แถวๆนี้นะครับแต่เจจิ้งเหรียญไฟนะครับเพิ่นบ่ได้มานำนะครับ ผมก็เลย ถือโอกาสมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่ง หนองมะเฟืองนะครับ ซึ่งหนองมะเฟืองนั่นก็คือเป็นที่สาธารณประโยชน์นะครับสาธารณประโยชน์นะครับ ก็คือ สามารถให้กับพ่อแม่พี่น้องหรือประชาชนหรือ บุคคลทั่วไปนะครับ สามารถทำมาหากินได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นงานลอกคลองนะครับ ที่พี่น้องแถวบ้านกลางเขาฮ้องว่าหนองบักเฟืองครับ หนองบักเฟืองนะครับ เป็นหนองบักเป็นไอสระน้ำขนาดย่อมนะครับ ที่เอาไว้ให้กับชาวบ้านหรือประชาชนนะครับทำมาหากินนะครับ
Okay.
สร้างขึ้นโดยนะครับ สร้างขึ้นโดยนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ สร้างขึ้นโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งเป็นกรมชลประทานนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาบอกว่า รัฐบาลมอบให้กับ ให้บ้านเฮานะครับ เพื่อสิเอาไว้ในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการประมงนั่นเองนะครับ หรือด้านการหาปลานะครับ หรือเกี่ยวของกับน้ำนั่นเองนะครับเมื่อนี้นะครับ ผมกสิพา พ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่าหนองมะเฟืองนี่เป็นจังไดนะครับ แต่อาจจะบ่ได้ไปรอบนะครับ เพราะว่าเมื่อนี้ฝนตกนะครับ อาจจะมีอุปสรรคแน่แต่ว่ากสิ ความสวยงามในเรื่องของ ตัวนี้กับเขียวชะอุ่มนะครับก็สามารถที่จะเบิ่งในความสวยงามได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ Let's go. ครับตอนนี้นะครับผมกับพามาเบิ่งจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นจุดที่ ค่อนข้างที่จะ ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ ในกรณีนี้นะครับ มันร่มรื่นร่มเย็นเบิดทุกหม่องนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่ เห็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ มากกว่า ผมว่าน่าจะหลายปีแล้วครับ มากกว่า100 ปีแล้วล่ะผมว่านะ น่าจะหลายปีแล้วนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับเขาก็สมควรที่จะอนุรักษ์ ต้นไม้นะครับ ขนาดใหญ่ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ตรงข้างหลังของผมนี่นะครับ เป็นเส้นทางที่จะเอาไว้ ขับรอบหรือว่าวนรอบนะครับ ในเรื่องของตัวนี้เข้าไปฮอดบ้านกลางนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันไปบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะใส่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมเอารถยนต์มาเนาะมันก็เลยไปบ่ได้นะครับมื้อนี้นะครับ ผมกับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งจุดนี้นะครับ
Wow.
ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งจุดนี้นะครับ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นหนองมะเฟืองอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ แล้วก็ความยาวนะไปนู่นนะครับพูด แต่ไกลหุ่นนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปพูดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เป็นจุดศูนย์กลางของชาวบ้านกลาง ชาวบ้านกอ ชาวบ้านใกล้เคียงนะครับ เอาไว้หาปลาหรือว่าทำมาหากินในเรื่องของการ ประมงนะครับ หรือการหาปลานั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับบรรยากาศนี่เป็นบรรยากาศฝนตกนะครับ ตอนนี้งามหลายนะครับงามหลายนะครับ ทางปลากับมี ใบเขียวนะครับในน้ำก็เป็นน้ำที่เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติแล้วก็ เบิ่งแล้วงามหลายครับพี่น้องงามงามงามอยู่เลยนะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าฝนหรือว่าช่วงฤดู ใกล้จะเบิดฝนนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็เขาบอกว่าฝนตกพายุเข้านะครับ กับมื้อนี้ผมมาเฮ็ดธุระแถวนี้ก็เลยได้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่ามันมีหยังนะครับ ครับต่อไปนะครับเฮามาเบิ่ง จากในรถแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะครับ อาจจะ เฮ็ดให้การเดินทางอาจจะนี่เนี่ยสักหน่อยแล้วก็ภาพอาจจะบ่ค่อย สวยงามพอปานใดนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ตอนนี้อยู่ข้าง หนองมะเฟืองนะครับ ตรงนี้ก็ จะอยู่เส้นระหว่างบ้านกลางมาหาบ้านกอนะครับ แถวนี้ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ๆครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นสถานที่ให้ พ่อแม่พี่น้องหรือ ประชาชน คนหากินนะครับ ที่คนมักป่ามักนี่นะครับ ก็คือ สามารถที่จะมาหากินได้นะครับบ่จำเป็นต้องว่าผู้ใดห้ามมานะครับ เพราะว่ามันเป็นที่สาธารณประโยชน์นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น เถียงนาคนนะครับ เถียงนาของคนที่อยู่แถวๆนี้นะครับ สมัยแต่น้อยๆนะครับ ผมก็พาผู้สาวมาเล่นหมองนี่ละนะครับ ครับน่าจะม.1 ม.2นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าจำไม่ผิดเลย เส้นทางนะครับก็ สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเส้นทางมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าสิมาหนองมะเฟืองนะครับก็ขอแนะนำอย่าเอารถยนต์มานะครับ เพราะว่า เส้นทางในการไปมันค่อนข้างแคบเด้อพี่น้อง เนี่ยครับเอามาอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งฟังทางนี้ก็ สีสวยงามไปคนละแบบนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มัน ค่อนข้างที่จะโล่งแจ้งนะครับโล่งแจ้ง ถ้า พ่อแม่พี่น้องผู้ใดนะครับ ที่คิดฮอดบ้านนะครับคิดฮอดบ้านเฮากะถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะครับ เพื่อจะได้มาหาสิ่งสวยๆงามๆมาฝากแบบนี้ก็ บ่มีเวลาพอปานใดนะครับ อันนี้บรรยากาศบ้านเฮานะครับฝนกำลังตก กำลังเขียวชอุ่มนะครับ แล้วก็กำลังเบิ่งแบบงามๆนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแบบงามๆเลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีสายฝนเส้น ฝนตกลงมาให้ ขัดขวางกล้องเฮาในจักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็สิมาฮอด ทางไปวัดนะครับ วัด เขาเรียกว่าวัดอีหยังวะ วัดกอแก้วนะครับ ทางไปวัดกอแก้วนะครับ ตรงนี้นะครับทางไปวัดกอแก้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าวัดกอแก้ว เป็นจังใดนะครับ เส้นทางนี้เป็นทางสามแยกที่จะ ออกไปหา ทางใหญ่นะครับ ทางใหญ่เขาก็คือทางไป บ้านกลางบ้านกอนั่นเองนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ทางหนองมะเฟืองนะครับ มีให้เฮาเบิงนะครับ แบบสวยงามแบบชาวบ้านบ้านๆธรรมดาเฮานะครับบ่ว่าจะเป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ถ้าผู้ใดมีเรื่องร้อนใจนะครับ มานั่งเบิงวิวธรรมชาติก็อาจจะ ซอยได้นะครับ ฟังนี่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  มือใหม่นะครับผมสิพา พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งว่า วัดสระแก้วเอ้ยวัดเกาะแก้วนะครับเป็นจังใดแล้วก็มีความสวยงามขนาดใดนะครับเมื่อนี้ฝนตกนะครับมันก็เลยอาจจะเฮ็ดให้ ทุกอย่างบ่พร้อมที่จะถ่ายทำเนาะ นี่มาเบิ่งผมกระทะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ก่อนนะครับมาเบิ่งหนองบักเฟืองก่อนแล้วก็รอบๆหนองบักเฟืองนี่เป็นจังใดนะครับ พามาเบิ่งจังสี่ก่อนนะครับมื้อนี้เด้อ นี่นะครับอันนี้ข้างหน้าเฮานี่ครับตรงข้างหน้าใกล้ๆประมาณสัก100-200 เมตรนี่ครับประตูวัดนะครับ ซึ่งเป็นวัด ที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่นะครับเป็นวัดที่อยู่ระหว่าง บ้านกลางกับบ้านนาโนบ้านกอนะครับแถวๆนี้นะครับ ได้เคารพบูชาได้มาสักการะ นะครับ กราบไหว้พระนะครับ นี่นะครับ ก็มาฮอดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นทางเข้าวัดนะครับเป็นทางเข้าวัดถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่มีกำลังศรัทธานะครับที่อยากจะพัฒนาวัดอยากจะพัฒนาในเรื่องของ สถานที่ในวัดนะครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับอันนี้คือเป็นประตูหน้าวัดนะครับหน้าประตูวัดเลย นะครับ อันนี้เป็นวัดที่อยู่ในเกาะเขาเรียกเขาฮ้องว่าเกาะแก้วผมกับโบหูเดี๋ยวไปเบิ่ง EP หน้าแล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของ หนองบักเฟืองนะครับ กาสีสิ้นสุดแค่นี้นะครับเพราะว่ารถผมไปว่าอะไรแล้วนะครับเพราะว่าเส้นทางทางหน้านี่มันจะแคบลงแคบลงแคบลงนะครับมันก็จะเฮ็ดให้รถยนต์นะครับไปบ่ได้นะครับผมก็เลยต้องขอหยุดไปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใด สนใจนะครับ การท่องเที่ยวในจุดนี้นะครับก็สามารถที่จะ มาเที่ยวมานั่นกันได้นะครับตามธรรมชาติบ้านเฮา นะครับ ส่วนเข้าไปข้างในนี่ก็เป็นวัดนะครับนี่ เป็นวัดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือกำลังก่อสร้างกำลังพัฒนานะครับยังบ่ได้มีอย่างหวือหวามากมายแต่มือใหม่นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าบรรยากาศดีๆก็นี่ผมสีมาพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ ครับมื้อนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นสิ้นสุด อีกฝั่งหนึ่งนะครับของหนองน้ำหนองมะเฟืองนี่นะครับเป็นการขุดลอกคลองของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งเป็นกรมชลประทานนั่นเองนะครับ นี่นะครับถ้าฟังไปฝั่งข้างนั้นนะครับก็จะเป็นชายแดนระหว่างบ้านนาโนกับบ้านกลางครับเป็นยังไงบ้างครับพ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งแล้วรู้สึกเป็นยังไงครับคิดฮอดบ้านอยู่บ่ครับ ถ้าคิดฮอดบ้านนะครับก็ ว่างๆนะครับก็สามารถที่จะมาเบิ่งบรรยากาศตามที่ผมพา มาเบิ่งมื้อนี้นะครับนี่ครับบรรยากาศ ฝนตกแบบนี้นะครับแห้งสวยแห้งงามนะครับ แถวนี้ก็เป็นหม่องให้ ประชาชนแถวบ้านกลางบ้านกอบ้านนาโนหรือบ้านใกล้เคียงนะครับได้มา ทำมาหากินเนาะ เบื้องหน้าปัดรถผมนะครับ หน้ากระจกรถผมเนี่ยยัง มีฝนตกนะครับอยู่เลยนะครับ แต่กะ ลำบากลำบนแค่ใดนะครับผมกะ สิเอามา แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อาจจะท่านใดอาจจะ บ่มีโอกาสได้มานะครับกับเบื้องท้องผมนี่ก็ทำกลับมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับ จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจหรือเอาไว้พักผ่อน มาเล่นมาหัวมากินมาเที่ยวเอียงก็ได้นะครับแต่ว่าพูดถึงว่ามันอยู่ใกล้วัดนะครับฟังนี่นะครับอีกฝั่งข้างนั้นไปมันสามารถ เปิดเพลงไปอย่างใดนะครับแต่ว่าฝั่งนี้มันอยู่ใกล้วัดนะครับเป็นสถานที่ค่อนข้างที่จะ ต้องใช้ ความเงียบนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของระหว่างวัดมหาสามแยกนะครับสามแยกก็อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นสามแยกที่ เอาไว้ ไปต่อกับเลี้ยวซ้ายออกไปหาถนนใหญ่นะครับ นี่ เส้นทางก็ค่อนข้างที่จะ เละในจังหน่อยนะครับเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นทางลูกรังนะครับ ทางขี้หินแห่บ้านเฮานะครับถ้าเกิดว่ามันถึก น้ำถึกอย่างมามันก็อาจจะเป็นขี้ตมนะครับขี้โคลนขี้เลนนะครับ แล้วแต่ มองนะครับถ้าเกิดมองใดที่มันเละในจังหน่อยก็ เละก็เละคักอีดีเลยครับ นี่ นะครับอันนี้ก็คือทางออกนะครับทางออกจาก หนองมะเฟืองไปหาถนนใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะมาออกตรงข้างๆกันกับไอ้ ร้านเอียงเนาะบ้านเฮานี่ผมจำบ่ได้นะครับร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นได้ย้ายไปอยู่หม่องใหม่แล้วนะครับ เสียทุนเสียอย่างกับผมจำบ่ได้นะครับ เนี่ยครับก็จะมาออกเส้นนี้นะครับ ออกตรงนี้ เห็นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ EP หน้านะครับผมสิพา พ่อแม่พี่น้องนะครับมา อาจจะบริเวณ EP หน้าและ EP ต่อไปนะครับ EP หน้านี้ผม จะ ไปตามไอ้หมู่บ้านเฮาซะก่อนนะครับเบิ่งประเพณีวัฒนธรรมซะก่อนนะครับ นี่ครับเขาเลี้ยวออกมาแล้วก็มาเจอถนนใหญ่นะครับเราก็สามารถที่จะ หนีได้เลย อันนี้เป็น ร้านขายอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างเก่านะครับ
วิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์นะครับหรือชอบมากๆเลยนะครับก็ขอให้กด Subscribe เลยนะครับเพราะว่าจะได้ติดตามช่องของผมนะครับและก็จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ